ครับกราบสวัสดีนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับอ่าด้วยบรรยากาศนะครับเป็นมือโฮมนะครับอ่าเข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะครับเด้อ ก็ได้แห่ นะครับบั้งไฟนะครับบั้งไฟ บั้งไฟเงินล้านได้ติดต้นดอกเงินนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศล นำกันนะครับ เอ้าเอ้าเอ้า ครับนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ เออด้วยอานิสงส์ผลบุญนะครับเด้อ เชิญจุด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  เออ ครับนะครับนี่เป็นศาลากลางบ้านนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็คือบั้งไฟ บั้งไฟพญานาคนะครับบั้งไฟพญานาคบ้านเทพประทับนะครับ เข้าได้แห่แต่ก็ได้ชวนคนรวมบุญรวมกุศลขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เออ ครับนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้องวดนี้ครับอ่าเป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับได้แห่บั้งไฟพญานาคครับถวายปู่เพิ่น ครับนี่คืออนุสงส์ผลบุญนะครับเนาะฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับบ้านเทพประทับมือนี้นะครับ อ่าบ่ว่าผู้ใดทำบุญมือนี้ผมขอขอบบุญขอบกุศล ขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนนะครับเด้อเป็นอนุสงส์ผลบุญเฮา ครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอ่อเป็นอนุสงส์ผลบุญแท้ๆครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อครับนะครับนี่คืออนุสงส์ผลบุญนะครับเนาะ ครับ อืมอืม อืมอืม ครับนี่คือเป็นบรรยากาศนะครับเนาะแห่ บั้งไฟพญานาคนะครับก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญ นะครับเอาพ่อแม่พี่น้องเมื่อว่า บ้าน เทพประธาน ครับ ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับเด้อร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เออ เออเป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับเด้อ สาธุสาธุสาธุ เออเออครับ เออเป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เออได้แห่บั้งไฟมือนี้ก็เป็นมือโฮมมืออื่นก็เป็นมือทอด นะครับเออเป็นบุญเป็นกุศลฝากบุญฝากกุศลนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อบ้านเทพประทับเฮา นะครับเป็นบ้านที่ใจบุญใจดี นะครับเป็นอนุสงส์ผลบุญแท้ๆเออนะครับนี่เป็นลานค้านะครับเด้อลานค้า เอ่อลานค้ากะใหญ่นะครับ เออนะครับอยู่บนดอยอยู่บนภู เออก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน มื้อนี้ครับ อ่าครับ เออ เออขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ครับมื้อนี้ด้วยบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีบนภูเขา
ไปตรงไปก็ได้ดอกเลี้ยวยากแล้วตรงไปไปเลี้ยวที่ ไปย่างรัดที่ดอก
ครับนะครับไปพบฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่าได้เบิ่งนะครับเด้อวิวบรรยากาศนะครับ บนภูเขาลำเนา ครับมื้อนี้คือเป็นมือโฮม ครับนะครับฝากบุญฝากกุศลนะครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ครับ เอาบุญเอากุศลให้กับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ เอ่อด้วยคุณพ่อเขียนก็ดีแม่เขียวก็ดีเพิ่นก็ได้แห่ เอ่อบั้งไฟ ถวายปู่ อืม อืม อืมอืม ในพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศดีๆ เออด้วยเป็นบุญเป็นกุศล เออคนเฮาเนาะครับเนาะ ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา ครับเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้แผ่เงินครับก็เป็นอานิสงส์ผลบุญเนาะแม่เนาะเป็นจังไดคุณแม่แผ่เงินมื้อนี้ มื้อโฮมเฮาดีใจบ่แม่ภูมิใจบ่ นี่ล่ะมื้ออื่นเฮาก็ดีได้นั่นอีกเนาะก็เจ้าได้โมทนาบุญนำเฮาเนาะครับเนาะ เออเป็นอานิสงส์ผลบุญเพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำเฮาได้เอาบุญให้ข้าเจ้า ตัว นี่คืออานิสงส์ผลบุญนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับก็ขอให้ร่ำให้รวยมีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาเอาฝากบุญบ่ฝากบุญบ่ฝากเด้อฝากบุญ เออฝากบุญได้เลยว่าจากใดคุณแม่ฝากบุญให้กับสุคนมืออื่นเฮาอ่ะ เอาโมทนาบุญเด้อ
ลำลำรวยๆกัน
เออลำลำรวยๆเงินไหลนองทองไหลมาเนาะ สาธุสาธุ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับเด้อที่ได้ร่วมทำบุญมื้อนี้ นะครับอ่าคุณแม่เขียวก็ดีคุณพ่อเขียนก็ดีแล้วก็กับอ่าคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานเพิ่นได้พากันไปนะครับแห่ บั้งไฟนะครับพญานาค นะครับเป็นอานิสงส์ผลบุญเนาะครับเนาะ เออขอขอบบุญขอบคุณขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ครับนะครับมื้อนี้เป็นอานิสงส์ผลบุญสาธุสาธุสาธุเอาโมทนาบุญนำสุขุสุคนนะครับเด้อ ครับนะครับนี่แหละครับบุญบั้งไฟปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นะฮะโอ้ยนางฟ้าน้อยนะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำ นะครับไปแห่นำเบิ่งดูครับเมื่อว่าลูกว่าหลานเออนะครับก็อยากเอาบุญเอากุศลครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนก็ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเด้อครับนะครับ นี่ก็คือไปแห่ไปหยังกันมา ครับเป็นอานิสงส์ผลบุญครับ มีแต่บุญแต่กุศลอืมเฮา ครับ ฝากบุญฝากกุศลถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่า อ่าที่ผมนะครับสมหวังพารวย นะครับก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล นะครับได้กินได้ทานกันตุกบาทตุกสตางค์ก็ที่ได้สร้างน้ำทำบุญต่อไปผู้ใดเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอันความเจ็บก็อย่าได้อันความไข้ก็อย่ามีเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับมื้ออื่นเฮาก็สิเป็นมื้อทอดมื้อนี้เป็นมื้อโฮมนะครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำเฮาดีดี ครับนี่คือเนี่ยหน้าบุญแท้ๆนะครับ ครับเนี่ยหน้าบุญ สุขุสุคน เป็นบุญเป็นกุศลคิดจริงใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านมามื้อนี้ก็กลับมาลอยเท่าพันเท่าเด้อคุณพ่อคุณแม่ มีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับเนี่ยนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบนมือไปก็ได้แก้วมานี่ผมสมหวังคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อครับเด้องวดหน้าเจอกันไหมขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ